จากข่าวเมื่อเช้านะครับ ภัยใกล้ตัวอย่างหนึ่งสำหรับผู้ที่ใช้รถ ก็คือเราเปิดประตูแล้ว อยู่ๆก็คือมีมิจฉาชีพเนี่ยเข้ามาในขณะที่เราเปิดล็อก แล้วก็มีการทำร้ายร่างกายชิงทรัพย์ หรืออาจจะมีการกระทำความผิดเกี่ยวกับเพศเกิดขึ้น เพราะอะไรนะครับ สาเหตุก็คือมาจากการคลายล็อกเห็นไหมครับ เมื่อเราคลายล็อกแล้ว ประตูทุกบานจะถูกเปิดขึ้นออกมาได้ ช่วงนี้แหละครับ มิจฉาชีพก็อาศัยจังหวะที่เราเปิดประตูเข้ามาแล้ว เรายังไม่ได้ทันปิดล็อก หรือบางคนก็จะพยายามล็อกรถแล้ว แต่ก็คือไม่ทันนะครับสำหรับรถค่ายยุโรปเนี่ยจะมีฟังก์ชันหนึ่งที่มากับรถสามารถ set up ได้นะครับวันนี้เราก็คือจะมาในส่วนของการมา set up ให้การล็อกเวลาคลายล็อกเกิดขึ้นเฉพาะบานคนขับเท่านั้นนะครับ ประตูบานคนขับเท่านั้น นั่นก็คือสำหรับคันนี้คือ W สองหนึ่งสอง นะครับ หรือ W สองศูนย์เจ็ด การที่เราจะ set up ตัวนี้ได้ก็คือ เราจะต้องกดปุ่มล็อกและปุ่มคลายล็อกเนี่ยพร้อมกันนะครับ แล้วก็กดแช่ไว้ประมาณสักห้าวินาทีนะครับ ผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราลองมาพิสูจน์กัน แต่ตอนนี้คือถ้าเราล็อกรถเนี่ยนะครับนะครับล็อกรถก็คือล็อกปกติ แต่ว่าเมื่อกดคลายล็อกเมื่อไหร่ ประตูทุกบานเปิดออกหมดนะครับ ประตูทุกบานเปิดออกได้หมด โอเคนะครับนะครับ กดพร้อมกันแล้วก็ทิ้งไว้สักห้าวินาทีอ่ะเรามาดูนะครับ หลังจากกดปุ่มล็อกและปุ่มคลายล็อกพร้อมกันแล้วเนี่ย เมื่อเรากดกดล็อกนะครับ แล้วคลายล็อกกดครั้งหนึ่งประตูบานอื่นเราจะเปิดไม่ได้นะครับ กดคลายล็อกหนึ่งครั้งเนี่ย เราจะเห็นว่าประตูบานอื่น ยังคงล็อกอยู่นะครับยังคงล็อกอยู่ เปิดไม่ได้ ซึ่ง ก็จะทำให้มิจฉาชีพเนี่ยที่คอยดักอยู่นะครับในอีกมุมหนึ่งเข้ารถไม่ได้ นะครับเราจะต้องกดคลายล็อกเป็นครั้งที่สอง นะครับประตูบานอื่นจึงจะสามารถเปิดได้ จุดนี้แหละครับก็คือความปลอดภัยที่ รถยนต์ ในของค่ายยุโรปเนี่ยจะมีฟังก์ชันนี้ ติดรถมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครซื้อรถมาแล้วเวลากดคลายล็อก แล้วประตูบานอื่นคลายล็อกพร้อมกันทั้งหมด ขอให้กลับไปตั้งที่รีโมทของตัวเองนะครับถ้าเป็น Benz W สองหนึ่งสอง หรือ W สองศูนย์เจ็ด นะครับ ให้กด ปุ่มล็อกและปุ่มคลายล็อกพร้อมกันแช่ไว้ประมาณห้าวินาทีนะครับ ก็จะ กลับกลายเป็นฟังก์ชันที่ Safety นะครับเวลากดคลายล็อกก็จะคลายล็อกเฉพาะประตูบานคนขับเท่านั้นนะครับ โอเคถ้าเกิดเกิดความไม่สะดวกอย่างไร นะครับก็สามารถเลือก กลับไปเป็นฟังก์ชันเดิมได้ก็คือปุ่มล็อกและปุ่มคลายล็อกก็จะ คลายล็อกอีกครั้งก็คือจะ เปิดประตูทุกบาน ได้พร้อมกันนะครับจุดนี้ก็คือเป็นอีกจุดหนึ่งที่ ลองกลับไปทำดูนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่างไรก็ฝากกดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะครับ แต่ในเรื่องของชีวิตและความปลอดภัย เป็นสิ่งสำคัญมาก ผู้ใช้รถทุกคนควรทำความเข้าใจใน รถยนต์ของตัวเอง ให้ถ่องแท้นะครับแล้วก็จะใช้งานรถคันนั้นได้อย่างเหมาะสมแล้วก็คุ้มค่าที่สุดครับ วันนี้สวัสดีครับ